ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีมติเห็นชอบทั้งวาระ 2 และวาระ 3 ของร่างกฎหมายงบประมาณปี 2567 เพิ่มเติมในวงเงิน 1.22 แสนล้านบาท เพื่อนำเงินไปใช้ในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ ขณะที่ฝ่ายค้านอภิปรายถล่มย้ำว่าขัดรัฐธรรมนูญและกฎหมายการเงินการคลังค่ะ โดยที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรมีมติเสียงข้างมาก 291 เสียงต่อ 161 เสียงให้ความเห็นชอบวาระ 3 ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2567 เพิ่มเติม วงเงิน 122,000 ล้านบาท จากงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมงบกลางจำนวน 6 มาตรา ซึ่งภายหลังกรรมาธิการพิจารณาแล้วเสร็จ ก็ได้มีการลงมติเป็นรายมาตรา ซึ่งไม่ได้มีการปรับแก้ใดๆ โดยนายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานกรรมาธิการย้ำว่ารัฐบาลมีความจำเป็นต้องใช้จ่ายเงินตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอันเป็นกรณีที่ต้องดำเนินการโดยเร่งด่วนไม่สามารถรองงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2568 ได้จึงต้องตั้งงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมฉบับนี้เพื่อสร้างความเข้มแข็งของระบบเศรษฐกิจโดยเป็นงบประมาณจากภาษีและรายได้อื่นจำนวน 10,000 ล้านบาทและเงินกู้เพื่อชดเชยการขาดดุล 112,000 ล้านบาทพร้อมย้ำด้วยว่าการตราพระราชบัญญัติฉบับนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของประเทศค่ะสำหรับการพิจารณาของที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนั้นนายนพณัฐมีรักษากรรมาธิการเสียงข้างน้อยจากพรรคก้าวไกลเห็นว่าร่างงบประมาณฉบับนี้ขัดต่อรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องใช้เงินภายในวันที่ 30 กันยายนที่จะต้องออกงบประมาณเพิ่มเติมฉบับนี้ด้านนางสาวสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลอภิปรายว่าตนขอแปรยติในมาตรา 3 เพื่อจะปรับลดงบประมาณให้เหลือ 10,000 ล้านบาทโดยมองว่าดอกเบี้ยไม่เคยหลอกใครพร้อมค้านชนฝาเพราะรัฐบาลกู้จนสุดเพดานแล้วรวมถึงโครงการดิจิทัลวอลเล็ตก็ไม่คุ้มค่าที่จะดำเนินการทั้งนี้ภายหลังที่ประชุมลงมติให้ความเห็นชอบในวาระ 3 แล้วนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้ขอบคุณที่ประชุมสภาพร้อมยืนยันว่างบประมาณที่รัฐบาลได้รับการอนุมัติให้นำไปใช้จ่ายครั้งนี้จะนำไปใช้จ่ายตามวัตถุประสงค์และแผนงานและจะกำกับดูแลติดตามการใช้งบประมาณดังกล่าวให้มีความโปร่งใสบรรลุสัมฤทธิ์ผลตามนโยบายที่กำหนดไว้สำหรับขั้นตอนภายหลังจากสภาผู้แทนราษฎรให้ความเห็นชอบกฎหมายฉบับนี้แล้วประธานสภาผู้แทนราษฎรจะได้ส่งร่างงบประมาณให้วุฒิสภาชุดใหม่พิจารณาตามขั้นตอนต่อไปค่ะ